ปีใหม่นี้นะครับผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดบันดาลดลให้ทุกๆท่านนะครับมีแต่ความสดใสปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดั่งใจครับ
สำหรับผมนะครับ ผมขออำนวยพรขึ้นปีใหม่ให้ล้ำเลิศ ล้วนก่อเกิดสิ่งงามตามประสงค์ สุขภาพแข็งแรงแกร่งดำรง ให้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนานครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ ปีใหม่ที่จะใกล้จะถึงนี้ ผมขอให้ทุกท่านมีเงินมีทองพรั่งพรูมีความสุข ปราศจากทุกข์ไร้โรคภัย มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับ
ขออวยพรให้กิจการการค้าของลูกค้าเต็มไปด้วยเงินทองทำมาค้าขายรุ่งเรืองนะคะ
ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับทำมาค้าคล่องตลอดปีใหม่นี้นะครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทำมาค้าขายคล่องเงินทองไหลมาเทมานะครับ สวัสดีปีใหม่สองห้าหกหก
กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้การสนับสนุนแบตเตอรี่ไดเน็กด้วยดีเสมอมา และก็ในวาระดิถีสิ้นปีกับขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง กิจการค้าเจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีและตลอดไป Happy New Year
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ผมขอให้ทุกท่านทำมาค้าขายร่ำรวย ธุรกิจปังปังปังผมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ
ปีเก่าอะไรที่มันไม่ดี อะไรที่ทำให้ทุกข์ ขอให้ลบเลือนหายไป ปีใหม่ขอให้ท่านสุขสดใสทั้งปวง และขอให้ท่านมีความสุขรอบๆกายนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่ ขอให้ทุกท่านมีแรงฝ่าฟันต่ออุปสรรคน้อยใหญ่ มีความสุขทุกคืนวันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ปีใหม่ปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับ ผมขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ และสดใสในทุกๆวัน เดินทางปลอดภัยทุกเทศกาลปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เย้
ปีเก่าผ่านไป ปีใหม่กำลังจะมา ขอให้ทุกท่านมีความสุขหรรษา เฮฮากันตลอดปีเลยนะครับ
Happy New Year ครับ
ชีวิตมีสีสัน เพราะฉะนั้นจงฝันให้ใหญ่ และทำให้เต็มที่ที่สุดในปี สองห้าหกหก นี้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดั่งใจหวัง คิดหวังเงินทองขอให้ได้รับตลอดปีครับ
กิจการมั่นคงไม่เสื่อมคลาย มีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดทั้งปี
นับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันทั่วหน้าเลยนะครับผม
Happy New Year!
ปีใหม่ที่จะถึงขอให้ทุกท่านเต็มไปด้วยโชค เต็มไปด้วยสุขตลอดทั้งปีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
ปีเก่ากำลังจะผ่านไปขอให้หมดทุกข์หมดโศก ปีหน้าเริ่มใหม่ชีวิตใหม่ เติมเต็มความสุขใหม่ๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ขอให้ปีหน้ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
นับถอยหลังใกล้ถึงวันสิ้นปีแล้ว แผนก เอช อาร์ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี พบเจอแต่คนดีๆ หน้าที่การงาน ดีประสบความสำเร็จ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะ Happy New Year ค่ะ